ความเปลี่ยนแปลงในปีนี้ของ Honda ทำให้ ตัวของมาร์ค มาร์เกซเองถึงกับออกมาบอกนะครับว่า รถแข่งมันเหมือนเปลี่ยนไปเป็นรถคนละคัน จากปีที่ผ่านมาครับ ซึ่งผมก็จากมุมมองของผมเองนะผมก็เชื่อว่า สไตล์ของมาร์ค มาร์เกซ ค่อนข้างจะเปลี่ยนไป โดยเฉพาะสไตล์ในการเบรกการเข้าโค้ง คือตัวของมาร์คเองเนี่ย สไตล์เขาไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกครับแต่แค่เพียงว่าพอ character รถแข่งมันเปลี่ยน ตัวของมาร์คก็จำเป็นจะต้องปรับตัวให้เข้ากับรถด้วย วิธีการขี่โดยใช้เบรกหน้าหนักๆเหมือนเดิม ก็เลยไม่สามารถนำมาใช้ได้แล้ว เอาละครับมา ดูเรื่องนี้กันสำหรับ Honda ครับ มาติดตามความเคลื่อนไหวของ Honda ครับว่าพวกเขาพร้อมที่จะล่าชัยชนะครั้งแรกกับรถแข่งปี 2022 หรือยัง ขณะที่มาร์ค มาร์เกซให้สัมภาษณ์ไว้ว่าอย่างไรบ้าง หลังจบการแข่งขันที่กาตาร์และก่อนเข้าสู่การแข่งขันสนาม ที่ 2 ในสุดสัปดาห์นี้ ที่ มันดาลิก้านั่นเองครับ Honda ในปีนี้ครับเปิดตัวมาค่อนข้างที่จะร้อนแรงพอสมควรถึงแม้ว่าจะคว้าชัยชนะไม่ได้แต่โปเอสปาการโรก็แสดงให้เห็นถึง race pace ที่แข็งแกร่งอย่างมากโดยเฉพาะช่วงแรกของการแข่งขัน โปออกตัวได้ดีมากนะครับจากแถว2ขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วก็รักษาตำแหน่งตรงนั้นไว้ได้จากทั้ง teammate มาร์ค มาร์เกซแล้วก็ ตัวของแบดมินเดอร์ที่ไล่ตามอยู่หลายรอบโปนำอยู่ทั้งหมด17รอบสนามก่อนที่ช่วงท้าย ยางมันจะไม่ไหวแล้ว นะครับก็เลยทำให้โดนอิเนียบาสเตนินี่แล้วก็แบดมินเดอร์นั้นแซงผ่านขึ้นไป ด้วยเหตุนี้ครับ มันเลยทำให้ หลายๆทีม จับจ้องไปที่ รถแข่งจาก Honda มากเป็นพิเศษ แล้วก็มองว่า Honda เนี่ย เป็นหนึ่งในทีมที่มีผลการทดสอบที่ดีมากๆนะครับและโปเอสปาการโรก็เป็นคนที่ทำเวลาในการทดสอบที่มันดาลิก้าได้เร็วที่สุด ดังนั้นเขาเองครับ ถูกยกให้เป็นหนึ่งในการ ที่จะเป็นตัวเต็งในการลุ้นชัยชนะในสนามนี้ ทีนี้มาดูครับว่า Honda เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงหลักๆที่สำคัญอย่างไรบ้าง รถแข่ง Honda ในปี 2022 นะครับความเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเลย คือเป็นรถแข่งใหม่ทั้งคัน แชสซีใหม่จุดศูนย์ถ่วงรถใหม่ aero fairing ใหม่ swing arm ใหม่เลาะ คือทุกอย่างใหม่หมดท่อก็ใหม่ จุดศูนย์ถ่วงเนี่ย ตำแหน่งท่านั่งของนักแข่งครับก็จะคล้อยไปด้านหลังมากกว่าเดิม ระยะ trail ด้านหน้าก็มากกว่าเดิม จุดนี้ครับทำให้ทั้งมาร์ค มาเกสแล้วก็โปเอสปาการโรเองก็มองว่ารถแข่งมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง มาร์ค มาเกส ให้สัมภาษณ์ว่ารถคันนี้เนี่ย มันเหมือนกับการที่ เขาได้ขี่รถแข่งจากค่ายอื่นเลยนะ เหมือนเปลี่ยนทีมโรงงานนะครับ มาร์คใช้คำนี้เลยนะครับว่าการขี่ รถ Honda ในปี 2022 เนี่ยมันเหมือนรถที่เป็นรถค่ายใหม่เลย เหมือนเปลี่ยนทีมโรงงานครับแต่ว่ามาร์ค มาเกสเองก็บอกว่าสิ่งสำคัญเลยคือเขายังจำเป็นจะต้อง เรียนรู้ โดยเฉพาะ ส่วนหน้าของรถแล้วก็ส่วนท้ายของรถไปพร้อมๆกัน มาร์คให้สัมภาษณ์ว่าเขายังไม่สามารถเบรก ได้เช่นเดียวกันกับที่โปเอสปาการโรทำโดยเฉพาะเรื่องของเบรกหลัง ถ้าหากทำอย่างนั้นเนี่ย จะเสียการทรงตัวที่ล้อหลังเยอะมากครับแล้วก็จะทำให้ยางหมดเร็วขึ้น ซึ่งแน่นอนว่า มันเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ตัวของมาร์ค มาเกสเองเลือกที่จะไม่เสี่ยงมากนักกับการแข่งขันสนามแรกที่กาตาร์ จบอันดับ 5 มาร์ค มาเกสก็บอกว่า ถึงจะไม่ค่อย happy นักแต่มันก็เป็น race ที่ยอมรับได้ นะครับก็ถือเป็น race ที่ เป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่ได้เลวร้ายเกินไป นะครับนั่นคือจุดของ มาร์ค มาเกสครับ ตัวของมาร์คเองก็บอกว่าสนามนี้เนี่ยมันจะเป็นจุด ที่เขาจะได้ ยกระดับผลงานให้มากขึ้น คือพอเรามองย้อนกลับไปนะครับใน รถแข่งของ Honda เนี่ย MotoGP นะครับเริ่มเปลี่ยนเทคนิค นับตั้งแต่เทคนิคสำคัญนับตั้งแต่ปี 2016 นะครับ เรื่องยาง เปลี่ยนยางจากบริสโตนมาใช้มิชลิน พร้อมๆกันกับที่ เปลี่ยนมาใช้ Standard ECU ในปีเดียวกัน แล้วมาร์ค มาร์เกซเองในปีนั้นเนี่ยเขาก็ ขึ้นเป็นผู้ชนะในการแข่งขัน ขึ้นโพเดียม ที่กาตาร์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาชนะที่โคตา หรือว่าที่ออสตินนั่นเอง หลังจากนั้นครับมาร์ค มาร์เกซเองก็ทำผลงานได้ดีมาอย่างต่อเนื่อง แต่พอเข้าสู่ฤดูกาล 2022 ด้วยคอนเซปต์รถใหม่ ด้วยทิศทางการพัฒนาแบบใหม่ มาร์คก็บอกว่า มันเป็น ดีไซน์ แล้วก็ DNA ของรถ ที่แตกต่างจากเดิม โดยสิ้นเชิงเขาใช้คำว่า completely different เลยนะครับคือมันเปลี่ยนใหม่หมดแตกต่างทุกอย่าง แต่มันก็ปราศจากเรื่องของข้อสงสัยนะว่า ทำไมทีมถึงเปลี่ยน มาร์คก็บอกว่า เขาไม่ได้สงสัยเลยเพราะว่าเขารู้ดีว่ารถมันมีความเร็ว แต่แค่เพียงต้องปรับตัวให้ได้ ต้องปรับตัวหนักต้องทำงานหนักเพื่อการปรับตัวนะครับแล้วก็เชื่อว่านี่คือความท้าทาย ครั้งใหม่ของเขาในการแข่งขันที่ มีขึ้นในฤดูกาล 2022 มาร์ค มาร์เกซบอกว่า เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะแยะนะครับในเรื่องของสภาพร่างกายตอนนี้สภาพร่างกายเต็มร้อยละ การแข่งขันแบบ full race การลงซ้อม แบบเต็มที่นะครับในการแข่งขันสนามแรกที่กาตาร์เนี่ยตั้งแต่ FP1 FP2 FP3 FP4 Qualify จนมาถึงการแข่งขัน รอบ main race ในวันอาทิตย์ 3 วันมารวมกันเนี่ยเขาบอกสภาพร่างกายปกติเลย มันก็เมื่อยล้า เหมือนนักแข่งคนอื่นๆคือมันก็เหนื่อยแหละ แล้วก็ เขาก็บอกว่าน่าจะกลับมาสู่สภาพร่างกายปกติแล้วนะครับตัวของมาร์คเองในปีนี้เนี่ย เปลี่ยนไป ย้ายไปอยู่ที่กรุงมาดริด เพื่อที่จะ เข้าฝึกซ้อมกับเทรนเนอร์ ที่เคยเป็นอดีตเทรนเนอร์ ให้กับราฟาเอลนาดาล ที่เคยบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่เช่นเดียวกับมาร์คนะครับ ดังนั้นเขาก็ไปเรียนรู้แล้วก็ไปจัดการตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ปัญหาใหญ่ของมาร์ค มาร์เกซเลยคือ การปรับตัวแล้วก็สร้าง grip ที่ล้อหลังให้มันได้มากขึ้นนะครับมาร์คบอกว่าเขายังใช้ประโยชน์ในจุดนั้นไม่ได้ คือรถแข่งคันใหม่ของ Honda เนี่ยครับ มัน มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือ จุดศูนย์ถ่วงที่คล้อยไปด้านหลัง แล้วจุดสำคัญเลยคือ มันมี traction control ที่ล้อหลังมากขึ้นมี grip ที่ล้อหลังมากขึ้นมาร์กเองยังใช้ประโยชน์ในจุดนั้นไม่ได้ ขณะที่โปเอสปาการโรดูจะขี่เข้ากับรถแข่ง RC23V ใหม่ ได้ดีกว่า มาร์กเองก็บอกว่า จากการลงทดสอบที่มันดาลิก้าตลอด 3 วันเนี่ยโปเอสปาการโรทำได้ดีกว่าเขาตลอดเลยทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาความเร็วต่อรอบหรือการสร้าง race pace จนกระทั่งไปถึงการแข่งขันที่กาตาร์โปเอสปาการโรก็ทำได้ดีกว่า มาร์ค มาร์เกซเองบอกว่า สิ่งสำคัญเลยคือเขาจะต้องปรับตัวให้ได้ เรียนรู้จากสิ่งที่โปเอสปาการโรทำให้ได้ มันไม่บ่อยครั้งนักนะครับที่เราได้เห็นนักแข่ง Honda คนอื่นๆทำผลงานเหนือมาร์ค มาร์เกซแต่การเปิดตัว สนามแรกที่กาตาร์เนี่ยโปเอสปาการโรทำได้ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ เขาเองก็บอกว่าโอเค ถ้างั้น จำเป็นจะต้องศึกษาจากข้อมูลอ้างอิง ที่โปเอสปาการโรมี นะครับดังนั้นเนี่ย มาร์กเองก็จะพยายามทำให้ได้อย่างโปเอสปาการโร แล้วการให้สัมภาษณ์ในวันนี้ของมาร์ค มาเกส เขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า สิ่งสำคัญเลยคือ เขาเชื่อว่าสนามนี้ ผลงานจะดีขึ้น และตั้งใจด้วยว่า จะพาทีมนั้นขึ้นโพเดียมให้ได้นะครับนั่นคือเป้าหมายของมาร์ค มาร์คเองยังไม่ได้อยากมองไปถึง การคว้าชัยชนะในการแข่งขันแต่ต้องการที่จะขึ้นโพเดียมให้ได้นั่นเองครับ ทีนี้มาดูเรื่องราวของ โปเอสปาการโรกันหน่อยหนึ่ง โปเอสปาการโรเอง ในการแข่งขันสนามนี้เนี่ย มันเป็น motivation หรือว่าเป็นแรงจูงใจที่ ก้าวต่อเนื่องมาจากการที่ขึ้นโพเดียมได้ ในสนามแรกที่กาตาร์นะครับตัวของโปเอสปาการโรเองก็บอกนะครับว่า เขา ค่อนข้างจะ happy กับผลงานในสนามแรกนะ เพราะว่า มันเป็นช่วงที่เขาทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง ในการทดสอบแล้วก็การพัฒนารถร่วมกันกับทีม ดังนั้นเนี่ย โปก็บอกว่า รถในปีนี้เนี่ย มัน ดูจะมี DNA ที่เข้ากับเขามากขึ้น และจากการทดสอบที่ มันดาลิก้าจำนวน 3 วัน เขาก็ได้ทดลองหลายอย่างนะครับทดลองทั้งเรื่องการใช้ยางทดลองทั้งเรื่องการหา race pace และที่สำคัญคือโปเอสปาการโรก็ทำ flying lap หรือเวลาในการ qualify ในการทดสอบเนี่ยได้เร็วที่สุดด้วย ดังนั้นจากแรงจูงใจที่ดีของตัวโปเอสปาการโรในการแข่งขันที่สนามแรกนะครับโปก็บอกว่า มาสู่มันดาลิก้าเขาก็ยังมีความมั่นใจสูง แล้วก็เชื่อว่าการแข่งขันในสนามนี้เนี่ย Honda ทุกคันจะทำผลงานได้ดีขึ้น โดยเฉพาะตัวเขาเอง และ ตัวของมาร์ค มาเกสด้วย นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญสำหรับ Honda แล้วในการแข่งขันที่สนามนี้เนี่ย ทั้งโปเอสปาการโรกับมาร์ค มาเกสเองก็บอกว่าจะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน setting ที่ใหญ่โตอะไรนักนะครับจะไม่ได้ไปแตะต้องรถมากขึ้น กว่าเดิมมาร์ค มาเกสบอกว่า setting ส่วนใหญ่ จะใกล้เคียงของเดิมแต่ว่า สิ่งสำคัญเลยคือ มาร์คเนี่ย จะต้องหาความเข้าใจให้ได้ว่าส่วนหน้าของรถ จะต้องทำยังไงครับ จากเดิมที่ใช้เบรกหนักๆ ที่ผ่านมากับรถแข่ง DNA เก่าของ RC213V เนี่ย เขาทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว เขาต้องหาวิธีแล้วก็ปรับเปลี่ยนตรงนี้ให้ได้แต่มาร์คก็บอกนะครับว่าที่มันดาลิก้าเนี่ยมันจะดีขึ้น ดีขึ้นทั้งในเรื่องของผลงาน แล้วก็เขาเชื่อว่ามันจะทำให้เขาเข้าใจได้ง่ายกว่าเดิมเพราะว่ามีการทดสอบตั้ง3วัน แล้วก็ หลายๆอย่างที่ตัวมาร์คเองก็มองว่ารถคันนี้เนี่ยอย่างแรกเลยคือเมื่อเขาต้องการจะกดความเร็วต่อรอบ ให้มันเร็วขึ้นนะเขาก็ทำได้ เหมือนแบบกดสวิตช์สั่งได้เลย แต่แค่เพียงว่า สิ่งที่เขายังไม่เข้าใจ ที่สำคัญที่สุดเลยคือการหา race pace ที่จะต้องยืนระยะให้ได้มากที่สุดเนี่ย ตัวของมาร์กเองก็บอกนะครับว่าการแข่งขันที่กาตาร์เนี่ยเขาไม่ใช่คนที่ช้าเลยนะ เขามีความเร็วสูง เกาะอยู่ในกลุ่ม top 3 ได้หลายรอบมากนะครับแต่มาร์กบอกว่า ไม่น่าเชื่อว่า race ที่กาตาร์เนี่ย จะมีรถแข่งที่เร็วมากๆอีก4คัน ที่เร็วกว่าเขา แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะไปไล่ได้เลย พยายามแล้วแต่ทำไม่ได้นะครับ ดังนั้นมาติดตามดูผมเชื่อว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญ สำหรับการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะ การเลือกใช้ยาง ใครหายางที่ลงตัวที่สุด ได้เร็วที่สุดนะครับใครหา setting สำหรับการแข่งขันจริงได้เร็วที่สุดเนี่ย มันจะบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่า ทีมเหล่านั้นนักแข่งเหล่านั้นเนี่ยน่าจะมีลุ้นในพื้นที่แถวหน้ามากขึ้น นั่นคือ เรื่องราวของ Honda ครับที่ น่าสนใจมากผมว่านะ ตัวของ Honda ในปีนี้เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก DNA ของรถแข่งที่มันเปลี่ยนไปนะครับมันก็เลยทำให้นักแข่งคนอื่นๆดีขึ้นมาโปเอสปาการโรดีขึ้นอย่างชัดเจน ถ้าเทียบกับปีแรกที่เขาก้าวมาขี่ Honda โปพูดคำหนึ่งที่น่าสนใจมาก โปบอกว่าเขาไม่เคยมีความเร็วมากขนาดนี้มาก่อน ดังนั้นเขาเซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกดีใจมาก กับการได้ใช้รถแข่ง RC 213V ปี 2022 มันก็ไปสอดคล้องกับการที่มาร์ค มาร์เกซบอกว่า รถแข่งคันนี้มันแตกต่างไปจากเดิมแบบสิ้นเชิง เหมือนว่าเขาได้ขี่รถที่มาจากทีมโรงงานอื่นเลย แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่ามันเป็นรถที่มีความเร็ว มาร์คบอกว่ามันคือรถที่มีความเร็วนี่แหละ แต่แค่เพียงว่าจะต้องปรับตัวให้ได้เท่านั้นเองนะครับ มาติดตามกันดูครับว่าสุดสัปดาห์นี้มาร์ค มาร์เกซ โปเอสปาการโรหรือนักแข่ง Honda คนอื่นๆ อย่างทาคากิ นาคามิ แล้วก็อเล็กซ์ มาร์เกซน่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าพื้นที่บนโพเดียมอย่างน้อยจะต้องมี Honda 1 คัน จะเป็นโปเอสปาการโรหรือมาร์ค มาร์เกซต้องติดตามนะครับ แล้วพวกเขาจะพา RC 213V ขึ้นไปคว้าชัยชนะครั้งแรกในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นเดียวกันครับมาดูคอมเมนต์ทุกท่านหน่อยครับ